สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีสุคนนะคะ มีคุณย่าสิพามาเฮ็ด เมนู อ่าอิหยังล่ะ ผัดมะระใส่ไข่เนาะ วัตถุดิบเราก็มี มะระ เราจะใช้ไข่ไก่สองฟองนะคะ แล้วก็มีน้ำมัน น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว กระเทียม น้ำปลา น้ำตาล รสดี ชูรสนะคะ อันนี้ผงนัวนะคะ รสดี มา ลงมือทำกันเลยจ้า มา ลงมือผัดเลยจ้า ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ อันนี้เราไม่ใช้หมูเด้อจ้ะเด้อ ผัดลงไปเลยเนาะ คุณย่าก็ เราอายุเยอะแล้วเนาะ กินผักผัก เราก็จะใส่มะระลงไปผัด นี่เราเอ่อขยำเกลือไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ ขยำเกลือเพื่อลดความขมของเขาเนาะ ขยำเกลืออ่า แล้วก็ล้างให้สะอาด เฒ่าแล้วเนาะจ้ะ เฒ่าแล้วเราก็กินอัน อันที่มันมีประโยชน์ เนื้อสัตว์อันเราก็ กินมาหลายแล้วเราบ่ต้องกินแล้ว กินนิดนิดหน่อยหน่อยก็พอเนาะจ้ะเนาะ ปรุงกันเลย ใส่น้ำปลาลงไปช้อนหนึ่งค่ะ ใส่น้ำมันหอยช้อนหนึ่งคือกันจ้ะ ซีอิ๊วขาวกับช้อนหนึ่งเนาะ ผงนัว ใส่แค่นี้พอ ไม่ต้องใส่เยอะ คุณย่าทำอร่อยอยู่แล้วค่ะ ใส่อ่า รสดี ผัด ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดี เราก็จะมาใส่ไข่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำตาลเราใส่ตอนใส่ไข่นะ ตอนนี้เราจะใส่ไข่แล้วนะคะเพื่อนๆ ตอกไข่ลงไปเลย เรากินคนเดียวคนอื่นเขาไม่กินหรอกขมๆเพื่อนๆ ย่ากินผู้เดียวเนาะ กินแบบพอเพียง กินแบบพอเพียงเนาะค่ะเนาะ เราจะใส่น้ำตาล กะเอาละเพื่อนๆเนาะ ผู้ใดบ่กินหวานก็ลดปริมาณลง ย่าก็บ่กินหวาน ใส่บ่เบิดเลย ใส่ ไปนิดนึง ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ บ่ยุ่งยาก กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสิร์ฟเนาะ มาจ้ะ ตักเสิร์ฟแล้วค่ะ คุณย่าก็ชิมเลยนะคะ กลมกล่อมค่ะ ผัดมะระใส่ไข่ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณย่า PaPlearn น้ำเด้อ อาหารง่ายๆค่ะ สำหรับคนแก่เนาะ ถ้าอยากทำทานก็ ทำได้นะคะ ลองทำดูค่ะ มันก็จะ ไม่ขมนะคะเพื่อนๆ ไม่ขม เพราะว่าเราขยำเกลือไปแล้ว ขยำเกลือแล้วนะคะ ชิมแล้วค่ะ กลมกล่อมมาก อร่อยมากค่ะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะคะ สำหรับวันนี้คุณย่าก็ ไม่มีอะไรค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ นะคะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยค่ะ น่าทานไหมคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีจ้า